สตาร์ทใหม่โอ๊ยสตาร์ท
สตาร์ทใหม่
วันนี้นะคะซ้อมนะคะ เพราะว่าน้องไม้จะไม่ยอมแพ้นะคะเพราะกลัวไข้ค่ะ เรียกมาลาก
อุ้ย
ไม่แกไม่ได้
นี่ของน้องไม้นะคะ ของน้องไม้ของซ้อมนะคะพรุ่งนี้น้องไม้ใส่อีกสีหนึ่งนะคะ แม่ก็ใส่กางเกงขายาว
ฮะ
แม่ก็
บอลแล้วกางเกง บอ บอลเลยซื้อกางเกงอันกีฬาใหม่ว่าซั่น
เราต้องรีบลง
นักฟุตบอลน้อยล้มแล้ว นักฟุตบอลหน่อยล้มแล้วค่ะวันนี้แล้ว
ใส่รองเท้านะคะ
ว่าไงลูกนี้คุณตาสาธุว่าไง
แต่มากกว่าใส่รองเท้าคือตัวนี้ครับผม
ว่าไงเอ้ย
กันแดด เอส พี ครับ เราจะพกไว้ตลอดครับ อย่างพรุ่งนี้แข่งฟุตบอลครับกันแดด เอส พี เราต้องใช้แล้วก็ทาตัวได้
เอามานี่จะทาให้ดู
ทาหน้าได้
เอามานี่
ตอนนี้อยู่ในโปร สามร้อยเก้าสิบ ซื้อกันแดด เอส พี แถมอันนี้สองอันครับ
แถมโลชั่นสองอัน
เขาทาแล้ว
อันนี้คือสูตรของแพลวนะคะ คือสูตรของแพลวคือ อันนี้คือกันแดด เอส พี แล้วก็โลชั่น โลชั่นน้ำหอมโตเกียว จะลงให้ดูนะคะ
ทาขาได้ทาแขนได้นี่ครับ กันแดด เอส พี ตอนนี้อยู่ในโปร สามร้อยเก้าสิบ ซื้ออันนี้หนึ่งอันแถมอันนี้สองอันครับ
ทุกคนคือเราทาแล้วเราแบบ เราพอกเลย เพราะว่า เวลาที่เราลงสนามใช่ไหมกลางวันมันก็จะมีแดดที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบ แดดแรงนิดนึงนะคะ จะรีวิวให้ดูเลยนะคะ อันนี้คือแบบ กันแดดด้วยแล้วก็ขาวเนียนด้วยนะคะ เพราะว่าเราเวลาเราใส่กางเกง ขาสั้นเตะฟุตบอลนะคะเราก็จะมีความแบบ โชว์ขาโชว์อะไร อยู่อะเย่ ดูสิ
คนละสีเลยจ้า
นี่ดูเลยดูเลย ดูเลยค่ะ
พรุ่งนี้
เราจัดโปร
ครับ
หนึ่งแถมสองนะคะ โลชั่นสองหลอดนี้หลอดละเก้าสิบเก้าบาท เราแถมให้ฟรีเลย แต่กันแดดเราสามร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งแถมสองโปรนี้นะคะสามร้อย เก้าสิบบาท
ซื้อหนึ่งแถมสอง
ซื้อหนึ่งแถมสอง
เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะเริ่มบ่ายโมงแดดน่าจะจ้าอยู่ครับ เพราะต้องรีบให้ฝนตกคือตอน ตอนเย็นแล้วก็เดี๋ยวก็หยุด แต่ถ้าไม่ตกเลยจะดีมากครับ
ขอบคุณคำพูดของบอสท่านหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าด่าฟรีไม่มีในโลกจ้ะดูเป็นเยี่ยงอย่าง เคสนี้เลยจ้ะดูเป็นเยี่ยงอย่าง หมายศาลจ้ะเดี๋ยวศาลจะนะคะ ออกหมายจับนะคะศาลประทับฟ้องแล้วค่ะ ด่าฟรีไม่มีในโลกเธอ เออ เป็นจังได เก่งบอกบัดที่เนี่ย อืมขอตั้งๆเข้าไว้นะเชิดๆเข้าไว้ค่ะอย่าขอโทษใครนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเธอคิดยังไงคอมเมนต์ได้เลยจ้า
ติ่งของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็จะมีเลเวลประมาณนี้แหละทุกคน ดู แค่เรื่องคดีศาลประทับรับฟ้องเนี่ย มันยังโพลธนากันทั่วเลย ว่าอีนางแพรวพราวโดนออกหมายจับ เร็วๆนี้จะออกหมายจับประสาทแดกหรือเปล่าอีควาย อีสัตว์ นี่มันเพิ่งศาลแรกเพิ่งตั้งต้น อีเหี้ยศาลเพิ่งจะประทับรับฟ้องอีปึกอีควาย กระบวนการยื่นศาลกันเนี่ย ไม่รู้ก็ไปศึกษามาก่อนค่อยมาครางเอ็งเอ็งเหมือนหมาขี้เรือนกันเนี่ย หมายจับพ่อมึงเหี้ยอะไรเลยอีเปรต คือคดีของแพรวพราวที่ไอ้ผัวเก่าเนี่ยมันหิวโซห้าล้านเนี่ยที่ไปฟ้องร้องหมิ่นประมาท เรียกค่าเสียหายห้าล้านโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหี้ยอะไรเนี่ย ที่ด่าทอกันไลฟ์สดหรือว่าพาดพิงจะเรียกว่าด่าคงไม่ใช่เรียกว่าพาดพิงกันแล้วกันเนาะ คดีเนี้ย มันเขาเรียกว่าคดีหมิ่นประมาท อันนี้เพิ่งศาลแรก เพิ่งจะเพิ่งจะประทับรับฟ้อง เวลามึงยื่นศาลเข้าไปเนี่ย ศาลศาลรับเรื่องเสร็จก็ต้องไปขึ้นชั้นต้นชั้นแรกกันเลยเพื่อจะไปอ่านคำร้อง อ่านคำร้องเสร็จ นี่นี่ก็คือเขานัดมาฟังเอ่อคำส่งฟ้องถูกไหม กลัวโป๊ะ เขาเพิ่งจะนัดมาฟังว่าส่งฟ้องหรือไม่ส่งฟ้องก็ปรากฏว่าคดีมีมูลส่งฟ้อง อันนี้เพิ่งเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนที่สอง อ่าฟังนะ นี่เพิ่งเริ่มต้น แต่คือนัดแรกเนี่ยไปอ่านคำร้องเสร็จก็มาลุ้นกันว่าศาลน่ะเขาจะส่งฟ้องหรือไม่หรือเขาจะปัดตก อันนี้คือศาลเขาส่งฟ้องก็คือคดีมีมูล คดีมีมูลเสร็จ ผู้ที่ถูกฟ้องเนี่ย จากตอนแรกเป็นแค่การกล่าวหากันตอนนี้ก็ตกเป็นจำเลยก็คือตัวแพรวพราวตกเป็นจำเลย ตกเป็นจำเลยก็ประกันตัวสู้คดี นะเป็นเรื่องปกติมากเลยกระบวนการตรงเนี้ย ไอ้ที่เขาบอกว่า ศาลออกหมายจับหมายเรียกบลาบลานั่นหมายถึงคนที่ไม่มารายงานตัวที่ศาล ได้หมายศาลไป ศาลนัดมาฟังเนี่ยมาฟังคำตัดสินว่าจะมีมูลหรือไม่มีมูลหรือว่านัดมาฟังคำอะไรก็แล้วแต่ศาลส่งหมายไปแล้วไม่มาแล้วตกเป็นจำเลยก็ไม่มาศาลเรียกก็ไม่มาอันนี้คือหมายความว่าศาลเขาถึงจะออกหมายจับ นั่นคือเขาเรียกว่าข้อหาหนีหมายศาล กระบวนการมันจะเป็นอย่างนี้ แต่แพรวพราวน่ะเขาเขามีทีมทนายของเขา ประสานงานกับทีมทนายผู้ที่ฟ้องอ่ะ ทุกนัด เขาไม่ได้มีพฤติกรรมจะหลบหนีหมายอีบ้ามันจะไปออกหมายจับอะไรล่ะมึงจะไปผีบ้ามึงก็มึงอ่ะมันไม่เรียนหนังสือมันก็เลยทำแต่เรื่องเสลอเสลอต้องเสียเวลากูมาอธิบาย เพราะฉะนั้นน่ะอีกนานนี่มันเพิ่งเริ่มต้น ฟังนะนี่มันเพิ่งเริ่มต้น แพรวพราวตกเป็นจำเลยปั๊บ ขึ้นอยู่กับศาลน่ะท่านจะอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวโดยไม่ต้องวางหลักทรัพย์หรือวางหลักทรัพย์คดีลักษณะนี้หลักทรัพย์วางกันก็ประมาณ สองหมื่น บาทประกันตัวสู้คดี เข้าสู่กระบวนการ นัดต่อไปก็เป็นนัดที่จะต้องสืบพยานสืบโจทก์สืบนั่นสืบนี่แล้วก็มีอีกสองสามนัดถัดไปอีกเข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะที่มึงบอกว่าศาลจะออกหมายจับมึงอย่าไปหลอกติ่งมึงติ่งมึงมันยิ่งไม่ได้หนังสืออยู่โดยเฉพาะอีเหี้ยที่เต้นแรงเต้นกาตัวเนี้ย อีนี่ปึกตลอด เข้าใจไหมคะ สุดท้ายพิจารณากันเนี่ยมันมีสามศาลทั้งหมดอะหลายปีนาริตะโตเป็นวัยรุ่นนั่นแหละ เข้าใจไหมคะ ไอ้พวกโง่ไม่ได้หนังสือมันก็วีดไว้เวียมึงเฉยๆไปเถอะเรื่องเนี้ย ถ้าเกิดทนายของฝั่งแพรวพราวมันจะเป็นบัวเป็นควายเป็นเป็นทนายหน้าโง่มันก็ปล่อยให้ลูกความมันติดคุกก็ปล่อยแม่งติดคุกไปแต่คดีอย่างนี้ไม่ต้องไปตื่นเต้น ไม่มีศาลที่ไหนก็จะเอาไปขังคุกให้เปลืองให้เปลืองพื้นที่ในคุกหรอก คุกเนี่ยเขามีเขามีไว้ขังคดีฆาตกรรมนู่นคดีแรงๆคดีค้ายา คดีฟ้องร้องหมิ่นประมาทเนี่ยเข้าคุกยากโดยเฉพาะคนที่บำเพ็ญประโยชน์หรือว่าคนที่เป็น คนในสังคมอย่างแพรวพราวน่ะยาก เพราะหนึ่งมึงรู้ไหมว่าแพรวพราวเขามีอะไร ส่วนใหญ่คดีหมิ่นประมาทคดีเข้า เข้าไปสู่กระบวนการแบบนี้คดีลักษณะเนี้ยเป็นคดีละหุโทษด้วยซ้ำกูจะบอกให้นะคะสูงสุดก็จ่ายค่าเสียหายกันไป จำคำกูไว้นะไอ้ห้าล้านที่เรียกน่ะได้ไม่ถึง ได้ไม่ถึง ไม่มีศาลไหนเขาบ้าจี้ให้เต็มจำนวนจ้ะเขาจะพิจารณาตามเหตุตามผลตามการกระทำความผิดว่าเออมันต้องได้เสียถึงห้าล้านจริงหรือไม่ พิจารณากันไปกันมาเผลอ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 เอาเอาจนสิ้นสุดกันน่ะอาจจะได้อยู่หรอกสองล้านนะ สองล้านสองล้านครึ่งหรือครึ่งหนึ่งเนี่ยอาจจะได้อยู่แต่นาน ไม่ไม่ต้องไปเต้นแรงเต้นกาโอ้ยด่าฟรีอ่ะแน่นอนด่าฟรีไม่มีในโลกเพราะเพราะในทางกลับกัน นางแพรวพราวมันก็สามารถฟ้องที่พวกมึงไปเล่นพุ่มไม้อะไรได้หรืออะไรก็แล้วแต่นั่นคือทำเสียหายเขาแต่ทีนี้คือประเด็นก็คือแพรวพราวมันตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้ไปฟ้องใครไงเออแต่ก็นั่นแหละก็ว่ากันไปตามกระบวน ออกหมายจับเนี่ยจำไว้นะคะออกหมายจับต่อเมื่อเขามีพฤติกรรมไม่มาศาลหลบหนี เลี่ยงที่จะมาฟังคำพิจารณานั่นนู่นนี่อันเนี้ยถึงจะเข้าสู่กระบวนการออกหมายจับ ออกหมายจับที่ว่าน่ะ เป็นหมายจับของการหนีศาลติดคุกสามสิบวันนะตัวนั้นน่ะยังไม่เกี่ยวกับเรื่องของคดีนะเรื่องของคดีก็ต่างหาก หนีหมายศาลเนี่ย ก็ต่างหากนะคะจะเป็นลักษณะงั้นเพราะฉะนั้นคนที่เขามีหมายอย่างเงี้ยเช่นว่าถ้าเขาอยู่ต่างประเทศอย่างกูหรืออย่างอีอีตัวไหนก็ช่างเขาก็ประกันตัวสู้คดีได้นะคะ แต่ว่าหนีหมายศาลเนี่ยส่วนใหญ่อะ ประกันอาจจะต้องติดคุกโทษฐานที่ที่ที่หนีหมายศาลอันนั้นไม่เกี่ยวกับคดีที่โดนฟ้องโดนอะไรกันอาจจะต้องติดคุกสามสิบวันโทษฐานหนีหมายศาลหรือว่าศาลเมตตาก็อาจจะประกันตัวใน step ต่อไปอะไรก็ว่ากันไป แต่ตัวแพรวพราวเนี่ยเขาไม่ได้มีเรื่องพวกนี้หรอกเขาอยู่ในประเทศไทยคดีมีกี่หมายมาเขาก็สู้ไปอีดอก พวกทนอกทนายเดชาอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์เนี่ยดูเป็นดูเป็นเคสตัวอย่างเขาโดนเป็นร้อยๆหมาย คดีพวกเนี้ย สู้กันไปยาวๆแล้วก็ถึงเวลาเดี๋ยวก็ให้ไต่เดี๋ยวศาลก็บอกให้เจรจาประนีประนอมเดี๋ยวก็นั่นก็นี่หลายอย่าง คือคดีพวกเนี้ยมันเป็นเชิงลักษณะเป็นคดีละหุโทษส่วนใหญ่อะเขาไม่เอาเข้าเข้าคุกหรอกยกเว้นมันจะเป็นคดีรุนแรงผิดมากมายผิดหลายอัตราหลายกระทงหลายมาตราอันนั้นอาจจะโทษคุกได้อะไรได้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่อย่างแพรวพราวน่ะมึงไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะหนึ่งเป็นศิลปินมีชื่อเสียงไม่ได้มีพฤติกรรมเป็นอีเหี้ยอีหาอะไรสอง ถ้าถึงเวลาเข้าสู่กระบวนการน่ะทนายเขาก็จะนำเรื่องขอความเมตตาเห็นใจตรงที่ว่าแพรวพราวทำประโยชน์ให้กับสังคมเพราะมีมูลนิธิ มีนั่นมีนี่ที่ทำประโยชน์ต่อสังคมตัวนั้น เป็นใบ เป็นใบมาให้ศาลน่ะเมตตาพิจารณาในการตัดสิน เออเช่นว่าถ้าเป็นโทษคุกอาจจะไม่ต้องติดคุกเช่นว่าคือมันจะมีการเอาเรื่องนี้ไปแอบอ้างกันได้นะไปสู้ในกระบวนการก็ก็อ้างกันได้สำหรับคนที่ทำประโยชน์กับสังคมอะนะ เออมันก็เหมือนพวกเจ้าหน้าที่ที่เวลามันมีคดีกันบอกเออ เนื่องจากเห็นเห็นว่าเป็นประโยชน์ทำทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมตลอดก็ได้รับพิจารณาเป็นกรณีพิเศษไม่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 เอาโทษหนักให้อะไรประมาณนั้นอ่ะเออมันอ่ะนั่นคือกระบวนการเขาเพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องแปลกใจนะถ้าเข้าสู่กระบวนการไฟท์กันหรือนัดต่อไปเนี่ยทนายจะเอาเรื่องนี้ไปพูดต่อศาลให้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 เมตตาต่อผู้หญิงคนนี้อะไรต่างๆเขาสามารถทำได้หมดค่ะกระบวนการอีกยาวไกล อย่าเห่อบอกแล้วอย่าเห่อไม้ อีกกี่ไม้ก็สู้กันไปยันลูกมึงบวชเนี่ยไม่ใช่จบกันง่ายๆดูคดีอีพลเป็นตัวอย่างวันนี้มันก็ได้ประกันตัวแล้วนี่ ศาลตัดสินจำคุกยี่สิบหกปีสุดท้ายก็ยังเหลืออีกหนึ่งศาลศาลสุดท้ายคือศาลฎีกานู่นแหละ สู้ไปอีกสองสามปียันลูกบวชนะ จบแยกนะ ไม่ต้องดิ้นไม่รู้หนังสือก็ไม่ต้องตื่นเต้นนะเข้าใจไหมเขามีทนายของเขาทั้งสองฝั่งแหละทนายเขาก็มีความรู้เขาก็ไฟท์กันไปตามกระบวนการ เอานักร้องอย่างหมอลำแพรวๆเนี่ยไปเข้าคุกน่ะยาก รู้อยู่ว่าอยาก อยากยัดคุกใครแต่การจะยัดคุกใครน่ะไม่ได้ง่ายนะคะถ้าเขาไม่ใช่เป็นฆาตกรจบแยกแค่คดีคดีอย่างเงี้ยเขาเรียกคดีลกศาลด้วยซ้ำจบแยก